ก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะ GG009 คลิปนี้ผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่าเกม Eye นะครับผมนะก็เป็นเกมโหลดฟรีนะครับใน Play Store นะครับไปเจอเกมนี้มาซึ่งเกมนี้มันเป็นเกมที่เก่ามากๆ เก่าแบบ ทุกคนน่าจะรู้จักเกมนี้นะ ซึ่งผมเพิ่งมาทำเกมนี้ใช่ เกมนี้เป็นเกมที่เก่ามากครับนะ ก็ มันเป็นเกมที่เป็นเกมผีครับ ซึ่งเราต้อง ผมไปดูนะ เราต้องเก็บถุงอ่ะ มันจะเป็นถุงเงินครับผมนะ ให้เราเก็บให้ครบ 20 ถุง แล้วก็มันจะมีพวกผีปีศาจให้เราวิ่งหนีนะครับนะ ก็นั่นแหละ เกมนี้มีผีเยอะนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูนะครับผมนะ ก็มันจะมีทั้ง ด่านนะครับ แล้วก็ ผี เยอะ แยะมากมาย ซึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับ ว่าผีในเกมนี้มีอะไรบ้างนะ ก็มีทั้งผีกระสือ มีเรอชูร่าครับ เออชูร่าแม่มดใช่ไหมแล้วก็อันนี้คือกระสือของคุณเองครับ อันนี้คือเราสามารถเอารูปอะไรใส่เข้าไปในผีกระสือของเราก็ได้นะครับผมนะก็ ใส่รูปผีได้นะครับ แล้วก็ใส่เสียงผีก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็เล่นเลยครับนะ ก็ แหละแล้วก็มีไอ้นี่นะครับนี่2 รุม 1นะ คือมันจะมีผี2ตัว ซึ่งเราต้องวิ่งหนีผี2ตัวให้ได้ ซึ่งเป็นอะไรที่ น่ากลัวไอ้นี่ครับ อะไรไม่รู้นะเยอะแยะมากมาย โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับผมนะ ใน คฤหาสน์นะครับ ด่านคฤหาสน์นะ แล้วก็ผมจะเอาเป็นแบบ นะเอาเป็นปานกลางแล้วกัน เดี๋ยวคราวหน้าเอายากๆไปเลย เฮ้ย มีโหมดฝันร้ายด้วยเหรอ อ้าว มีโหมดฝันร้ายด้วย เดี๋ยวคราวนี้ผมเล่นปานกลางแล้วกันนะป่าเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ มาเจ้าของสถานที่นี้เคยเป็นผู้ร่ำรวยมาก ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันเป็นค่าตอบแทนที่ดี สิ่งที่ฉันต้องทำก็แค่เข้าไปหาความร่ำรวยจากในนั้น เขาหายตัวไปอย่างลึกลับ แล้วก็อะไรวะ อย่าง ลึกลับนานมาแล้ว เพียงแค่ฉันทำภารกิจนี้เสร็จก็ไม่มีอะไรยุ่งยากแล้ว ใช่ ไม่มีอะไรยุ่งยาก โอเค มาครับ นี่นะ เข้ามาแล้วตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ ให้เราหาถุงเงิน 20 ถุง ใช่ ถุงเงินครับ มันไม่ยากหรอกใช่ไหม ในการหาถุงเงิน ยากแน่นอน ตอนเราเก็บถุงเงินเราก็ต้องหนีพวกปีศาจ แล้วก็พวก อื่นๆนะครับผม เราเจอเลื่อยครับ เลื่อยนี้อาจจะมีประโยชน์ ใช่ มีประโยชน์ ในการอย่าเลื่อย เราเจอตัวเลขครับ เลขงูๆนะ แล้วก็ถุงเงินโอ้เฮ้ยของสั่น มันคืออะไรกันทำไมของสั่น ของสั่น ถ้าของสั่นแสดงว่าผีมาครับ น่าจะผีน่าจะมาแน่ๆเลยอะเมื่อกี้ ผมน่าจะเจอสิ่งแปลกปลอมตรงนี้คือลูกกระตาครับถ้าเรากดดูลูกกระตาคือเราสามารถดูมุมมองผีได้นะว่าผีอยู่ที่ไหน นี่ นี่ครับเมื่อกี้คือมุมมองผีนะ ผีอยู่ชั้นบนครับ ซึ่งผมคาดเดาได้ว่ามันกำลังลงมายังไม่สามารถออกไปได้ ต้องการถุงเงินเพิ่มใช่ โอเค นี่ครับแล้วก็หาของ นี่มาแล้ว ของสั่นของสั่นโอ้โห ทีวีพังโอ้โห สัญญาณทีวีน่าจะพังนะคราวนี้ โอ้โหของสั่นของสั่นโอ้พระเจ้าจอร์จมันเป็นอะไรกันนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร โอ้โหตอนนี้ผี มาอ่ะนั่นเลยผีโอ้ยผีกระสือโคตรน่ากลัวเลย อันนี้ผมเล่นอยู่ในโหมดปานกลางนะครับมันน่าจะไม่ค่อยน่ากลัวเลยมาก โอเค ครับผีขึ้นชั้นบนนะโอเคเดี๋ยวเราหาของต่อนะ โอ้เมื่อกี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ หาของไปเลยครับ ผีขึ้นชั้นบนใช่ไหมเดี๋ยวเราขึ้นชั้นล่างนะเดี๋ยวเราลงชั้นล่างเมื่อกี้ผมพูดขึ้นชั้นล่าง <laughs> อะไรคือขึ้นชั้นล่าง มีอะไรบ้างนี่ครับถุง เก็บถุงมาครับแล้วก็โอ้ถุงมาพร้อมกับลูกกระตาใช่ ผมได้8ถุงนะครับใช่ หาต่อ ชึบ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาเล่นโหมดฝันร้ายให้ดูแล้วกันนะว่ามันจะเป็นอะไร ผมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะโหมดฝันร้าย เฮ้ยนี่ไงถุง ตรงนี้มีลูกกระตาแล้วก็ประตูซึ่งเรายังเข้าไปไม่ได้เราต้องการกุญแจครับ กุญแจจะอยู่ที่ชั้น2นะครับนะ เฮ้ยเสียงอะไร มีลูกตาแล้วก็ถุง แล้วก็หนู นี่ไงถุง เก็บมาครับ มีถุงขยะด้วย มีกล่องโง่ๆ ผีมันลงมา เฮ้ย อย่าบอกนะ นั่น โอ้ พระเจ้าวิ่งดิจะรออะไรอะวิ่งดิ มาแล้วมาแล้ว นั่นครับผี เดี๋ยวผมวิ่งหนีผีดู วิ่งมันเงียววิ่งมันไงจุกผีรู้จักเปล่า นี่ เดี๋ยวผมจะจุกผีขึ้นไปชั้น2นะ หวังว่าผีมันคงจะไม่ตามมานะครับ ถ้าผีตามมานี่ผมจะโกรธมากเลย อุตส่าห์วิ่งขึ้นมา โอเค แล้วก็หาของต่อนะครับ ผมมี15ถุงแล้ว นี่ไงโอ้17ถุง แม่งขึ้นมาอีกโอ้ ผีมันอยู่ไหน ขาดอีก2ถุงครับ ผมมี18ถุงแล้ว ปลดล็อกรางวัลพิเศษคืออย่างสะสม 500 XP ไม่ ผมไม่สะสม ผมกำลังสะสม เอาเสียงโอ้หลอดไฟพังโอ้พระเจ้าช่วยมันเป็นอะไรที่อลังการงานสร้างมาก โอเคผีลงไปชั้นใต้ดินแล้วครับเราก็หาของต่อนะ2ถุงเท่านั้น2ถุง ถุงสุดท้าย เอาถุงมา เอาถุงมาเอาถุงมา ถุงอยู่ไหนโอเค ถ้าเราหาถุงเจอให้เราทำการ หาทางออกแล้วก็หลบหนีครับ ซึ่ง อย่าบอกนะว่ามันกำลังขึ้นมา ผมมีอาย5ดวงครับแล้วก็สามารถดูผีได้ยาวๆนะ โอเคผีมันลงมาชั้นล่างไหมโอเคเดี๋ยวเราลงมาชั้นล่างนะ นี่ครับทางออกจะอยู่ตรงนี้นะนี่ ออกเลย เรียบร้อยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะ ผมเล่นไปได้5นาที47วินะก็ทำคะแนนได้ดีอยู่ ผมได้มา40บาทผมน่าจะซื้อ ผมน่าจะซื้อพวกข้าวที่กินได้อยู่40บาทนะครับ ระดับความยากก็ปานกลางนะครับผมนะเดี๋ยว เราไปเล่นความยากหนึ่งกันเลยครับผมนะคือแบบ คราวนี้ผมจะเล่นยากให้ดู เดี๋ยวคราวนี้ผมจะเล่นยากให้ท่านผู้ชมดูนี่ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเล่นฝันร้ายนะครับ อยากรู้ว่ามันจะฝันร้ายจริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะเล่นโหมดยากให้ดูครับ มาดูกัน คราวนี้เก็บถุงเงิน30ถุงครับ ผมเชื่อแน่ว่าผีมันต้องวิ่งเร็วขึ้นใช่ไหม เพราะว่ามันยากไง ผีจะต้องเดินเร็วขึ้น ไม่ดิ ปกติผีมันไม่ได้เดินนี่ผีมันลอยนี่หว่า ผีที่เราเห็นมันลอยครับมันไม่ได้เดินนะผีมันลอย เฮ้ย ผีมาแล้วนี่ไงเห็นไหมครับผีมันจะวิ่งไวขึ้นนะ นี่ ของสั่นรัวๆเลย หูสั่นไหว ไปยัง เออผีร้อง <laughs> ผี โอเค ตัวเลขผมได้เรื่อยมาโอ้ถุงยาง อ๋อมันคนละถุง อ่าฮะ โอ้ยมันหายไปไหนวะ ผีมันผมเล่นในโหมดยากนะผีมันโอ้ผีมาโอ้ผีมาโอ้ผีมา ไอ้หน้าผี ตกใจหมด ผีมาครับเมื่อกี้ ความยากโอ้โห ผีมันจะวิ่งเร็วขึ้นแน่นอนเลยนะเนี่ย โอเค ผีมันอยู่ชั้นไหน ชั้นบน ผมจะร้อยผีลงไปชั้นล่างก่อนนะเดี๋ยวผมค่อย ขึ้นชั้นบน โอเค เฮ้ย ขึ้นบน วิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนเก็บแล้วก็วิ่งโอเคคูลดาวน์ คือแบบวิ่งแล้วคูลดาวน์นานมากครับเป็น60 นาที60 วินาทีเลยนะ ของสั่นอีกแล้ว สั่นแบบของสั่นแบบแผ่นดินไหวอ่ะ ผมอยากรู้มากว่าถ้าผีเฮ้ย เสียงนานดิเดี๋ยว เสียงน้ำเมื่อกี้เสียงอะไรครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีถุง ตรงนี้มีเพลงด้วยเดี๋ยวเปิดเพลงดิ ไอดี อะไร ผีมาอีกโอ้ยโอ้ยผีมาผีมาโอ้ยผีผีผี ผีมันอยู่ห้องที่ผมจะไปด้วย ตายแล้ว เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคผีไปแล้ว ฟ้าผ่าอีกโอ้โห ฟ้าผ่า นี่เราอยู่โรงแรมอะไรเนี่ย มาอีกเฮ้ยรีบเก็บแล้วก็รีบเข้าประตู ไหนวะอยากเจอผีป่ะโอ้ยผีเร็วจริงโอ้โหผีเร็ววะน่ะ กี้ผีวิ่งโคตรเร็วเลยครับ โอเคได้มา17ถุง ผมอยากเล่นโหมดฝันร้ายมากเลยว่ามันจะเป็นยังไง โอเคผีไปแล้วครับไป ผีห้องนี้9ถุงตรงนี้เรื่อย อย่าเรื่อยแล้วกัน มีรูปโง่ๆกับประตูวาร์ปใช่ จึ๊บ โอ้โห มันวาร์ปมาในห้องที่มีผีชีวิต ผมว่าจะลงไปชั้นใต้ดินนะ ผีมันอยู่ชั้นไหน โอ้โหมันลงไปชั้นใต้ดิน ไอ้นี่ ผมจะลองมันขึ้นชั้นบนนะ อู้ ว้าว โอเค ผีมันขึ้นชั้นบนแล้วครับ มันขึ้นบนเราลงล่างเป็นไงล่ะ หาต่อครับ ผมไม่ชอบเกมผีแบบนี้เลยฮะ ผีที่มันแบบวิ่งเร็วๆอ่ะผมโคตรไม่ชอบเลย ถุง ผีอย่าเพิ่งมาตอนนี้นะ ไอโอ้ยโอ้ยปิดประตูเข้าประตูโอ้ โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว เอออย่ามา ได้มา24ถุง โอเคไปแล้วครับ มันขึ้นชั้นบนแล้ว ถุง แล้วก็ถุง เอาชิบหายแล้วโอ้ มันจะลงล่างโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ย มัน อ้าวแม่งขึ้นชั้นบนนี่ว่ะแม่งหลอกผมนี่ เหลือแค่2ถุง Yes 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 โอ้โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ yes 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 โอ้ no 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 ตอนนี้ไม่ yes แล้วตอนนี้ no no โอเค ฉันรักคุณแต่คุณฆ่าฉันฮะ ผมไปฆ่าคุณตอนไหน เดี๋ยวนะ ผมไปฆ่าเขาตอนไหนวะ นี่ผมเคยฆ่าคนอย่างนั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้นะผมจำไม่ผิดนะว่าผมอยู่ในห้องปิดไฟแล้วก็ ปิดม่านแล้วก็นอนบนที่นอนพร้อมกับดู ผมไม่มีอายเลยท่านผู้ชม แล้วผมจะออกไปยังไงนี่คือปัญหา มาเหรอ โอ้ยเฮียมันมามันมาอุ้ยมันมา โอ้ วายวายโง่ว้าโอ้ วายโง่อู้ อย่าเข้ามานะมันเข้ามาผมโกรธจริงอ่ะเอามาดิ เจอ กูเกลียดเกมนี้ โอ้พระเจ้าช่วย เคล็ดลับคุณสามารถฝึกเล่นในแต่ละด่านโดยไม่มี monster อ๋อ คือมันมีโหมดฝึกด้วยเหรอ โอ้โหโอ้น่าสนใจน่าสนใจ อันนี้คือโหมด มือใหม่อ๋อมีโหมดมือใหม่ด้วยแล้วก็มีโหมดง่ายปานกลางยากฝันร้ายโอ้ยโอ้โห โอเคก็นั่นแหละครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ ฮะเดี๋ยวนะ ผู้เล่นหลายคนมีโหมดเล่นหลายคนด้วยเหรอ น่าสนใจนะ มีโหมดเล่นหลายคนด้วย เฮ้ย น่าสนใจ คือโหมดนี้คือเราสามารถชวนเพื่อนเล่นได้ใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวผมว่าจะชวนเพื่อนเล่นอยู่โอเค สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากผมอย่าลืมกดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับกดติดตามกันเยอะๆนะครับกดให้ถึง 1,000 ซับไวๆผมจะได้มีเงินและเขาจะได้จ้างผม